นี่นะครับเป็น ฉาก ของคืนหมีฆ่านะครับ หมีที่น่ารักของเรา จะกลายเป็นนักฆ่าได้อย่างไร นี่นะครับ คืนหมีฆ่านะครับ อันนี้เขามาเตรียมงานกันอยู่นะครับแต่นี้ขอเก็บฉากไว้นะ โอ้มีบางตอเนี่ย หมีฆ่าหมีฆ่า อันนี้นะครับเป็นประตูสู่น้องหมีที่น่ารักนะครับ <coughs> ไอไม่ได้โควิดนะครับแล้วก็นี่ครับ น้องหมีถือขวาน The World of Killing People นะฮะแล้วก็เป็น ผู้โชคดีทั้งเจ็ดหรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ แต่ดูดูจากตัวอย่างหนังแล้วรู้สึกว่าเจ็ดคนนี้โดนโดนเก็บไปแล้วหนึ่งนะครับ หมีฆ่า นี่ครับ โอ้ยอย่าฆ่าฉันเลย นะครับก็ฉากโฆษณานะครับแล้วก็ ฉากขึ้นจอใหญ่นะครับ อ๋อไอหมีบางแก้วปากคับแก้วเนี่ยบรรยากาศก็อบอวลไปด้วย คืนหมีฆ่านะครับ จะเหมือน หมีกูอยู่ไหนหรือเปล่า อ๋อ